ครับผมมุ้งมิ้งเบ็ดเอ็กครับ <laughs> สุ่มว่าได้คอมโบไหน อันนี้เอา ทำไปแล้ว นี่คือ หยิบออกมา หยิบออกมา หยิบออกมาก่อนไอ้นะ แต่เหมือนจะสั้นนะ เหมือนคลิปจะสั้นเลย อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยว เอาคนดูดูไปไปก่อน โอเคนี่อันแรกอะไรไม่รู้ อันที่สอง ตรงนี้ตรงนี้ โอเค โอเคอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ ดูดูว่าตอนหยิบมา สุ่มได้อันนี้ เดี๋ยวดูกันว่าจะโหดไหม บิด บิด บิดบิดบิดติด เอาก่อน นี่เอ้ย อันนี้สีเหลือง สีเหลือง ได้สีเหลือง โอเควาง
เสียงดังมาก
โอเค มันจะล้มอ่ะ มันจะล้มอ่ะ โอเคไม่ล้มแล้ว เฮ้ยอันนี้ได้ไง อ่าปลาปลาปลา ได้อันนี้ อันนี้ บิดของเออันนี้
พี่ว่ายายมาแล้วยายเข้ามาบ่นแน่เลย
มา
เจอเม้งเล่นเล่นน้องนอน
เห็นไหมนี่ วิ่งไม่เล่น อ่ะ ประกอบ อ่ะ อยู่ในความมืดไปก่อน เดี๋ยวไปนึงนะ เดี๋ยวประกอบสามตัว ใช้มือเดียวไม่ได้ใช้สองมือ ไหนวะ นี่ มาเดี๋ยว อันนี้ อันนี้ไป ไปไป ไปแล้วก็เอาอันนี้ออกมา ได้ดูหลังคาไปก่อน เก็บ โอเค สามตัว หาไป และตานมาสเตอร์ สามหกศูนย์ บิดของมัน อันนี้จะไม่ได้เหมือนกัน สามหกศูนย์เหมือนเดิมไม่ใช่สองหกศูนย์ บิดแฟต บิดแฟต กลัวไม่ชัด อันนี้ ดานซอส นี่ บิดอันนี้ไม่รู้จักอ่ะ อันนี้ไม่รู้จัก ลืมมาแหละลืม อุ้ย ออกมาเยอะเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้วกหนักเลยอ้วกหนักเลย เด็กอ้วกหนักเลย
ถ่ายทำไม
ถ่ายอันนี้อยู่
ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
อ่ะ สามตัวนี้ คลิปหน้ามาลอง คลิปหน้าเดี๋ยวมาลอง คลิปหน้า คลิปหน้าไว้เจอกัน